สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับ ของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นสูตรปักหลักนะครับอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับหวยลาว หลักร้อยสิบบนหน่วยบนแล้วก็สิบล่างนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับหวยลาวพัฒนานะครับก็คือหลักร้อยนะครับใช้ตัวเลขชุดเดียวกันนะครับ ไปดูผลงวดที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ให้ไว้ด้วยกันก็จะมีนะครับที่เข้ามา สูตรแรกนะครับปักหลักสิบบนนะครับสี่ตัว ปักหลักหน่วยบนสามตัวกับสี่ตัว แล้วก็ปักหลักสิบล่างนะครับสามตัว เข้ามาสี่สูตรนะครับจากแปดสูตร ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติ ของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม กันเลยครับ ตอนนี้ทางช่องของเรานะครับมีกลุ่ม ไลน์ แล้วนะครับ แอดกันมานะครับที่ แอท แซด ดี แปดแปด สูตรเด็ดเพื่อนบ้านนะครับใครชอบสูตรนะครับชอบตัวเลขมาคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เริ่มกันที่ปักหลักร้อยนะครับปักหลักร้อยจะเป็นสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ ปักหลักร้อยสามตัวนะครับเข้ามาแล้วห้างวดจากสถิติย้อนหลัง สูตรที่เราใช้นะครับหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่าง บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกเจ็ด มาดูสถิติกันครับ หมวดล่าสุดนะครับ เลขสี่นะครับจากสูตรคำนวณมาได้สี่ ห้า สองเข้าเลขสี่ หลักร้อยนะครับสามตัวก็จะได้เลขเจ็ดเลขแปดแล้วก็เลขห้า ต่อไปเป็นหลักร้อยสี่ตัวนะครับสูตรใหม่เข้ามาแล้วหกงวด สูตรที่ใช้ก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก สิบล่างบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกห้าบวกหนึ่ง สถิตินะครับ ทั้งหกงวดที่เข้ามา งวดแรกนะครับเข้าเลขห้านะครับจากสูตรคำนวณมาได้แปด เก้า สี่ ห้าเข้าเลขห้า แบบนี้นะครับ สูตรสามตัวนะครับเราจะใช้ห้าหลักนะครับมาบวกกันตามด้วยเลขคงที่อีกสามตัวนะครับ ส่วนสูตรสี่ตัวนะครับจะใช้เลข ด้วยกันสี่หลักนะครับตามด้วยเลขคงที่อีกสี่ตัว ปักหลักร้อยนะครับสี่ตัวก็จะได้แปด เก้า สี่ ห้า สรุปหลักร้อยกันนะครับสามตัวเจ็ด แปด ห้า สี่ตัวแปด เก้า สี่ ห้า จะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับหรือนำมารวมกันชนกันตัดกันนะครับให้มันเหลือน้อยชุดลงนะครับ ตัวแรกที่เหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับตัวแรกก็คือเลขห้า ตัวต่อมาก็คือเลขแปดนะครับ หลักร้อยนะครับสูตรใหม่ทั้งคู่ ต่อไปนะครับ สิบบนสามตัวเป็นสูตรใหม่นะครับ เข้ามาแล้วหกงวดนะครับสูตรนี้ มาดูสถิติกันครับ หมวดแรกนะครับเข้าเลขสองนะครับจากสูตรคำนวณมาได้สอง แปด เก้า หมวดต่อไปนะครับสูตรมาหก ศูนย์ หก เจ็ดนะครับเข้าเลขเจ็ด ปหลักสิบบนนะครับสามตัวก็จะได้เลขสามเลขเก้าเลขศูนย์ ต่อไปเป็นสิบบนสี่ตัวนะครับเป็นสูตรเก่านะครับตัวนี้ หลังจากปล่อยสูตรไปเข้ามาแล้วหกงวดติด สูตรนี้นะครับ มาดูสถิติกันครับ งวดล่าสุดนะครับ เข้าเลขแปด สูตรคำนวณมาได้แปด เก้า หนึ่ง ห้า ปักหลักสิบบนนะครับสี่ตัว เก้า ศูนย์ สอง หก มาสรุปกันนะครับปักหลักสิบบนสามตัวสามเก้าศูนย์ สี่ตัว เก้าศูนย์สองหก สามตัวเป็นสูตรใหม่นะครับสี่ตัวเป็นสูตรเก่าเข้าต่อเนื่องมาแล้วหกงวด ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับตัวแรกก็คือเลขศูนย์ ตัวต่อมาเลขเก้านะครับ ต่อกันที่หน่วยบนสามตัวนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรเก่านะครับเข้ามาแล้วหนึ่งงวดที่ผ่านมา สูตรนี้นะครับ คำนวณมาได้เจ็ดศูนย์สี่นะครับเข้าหน่วยบนเลขเจ็ด หน่วยบนสามตัวนะครับจะได้เลขเก้าเลขสองเลขหก ต่อไปเป็นหน่วยบนสี่ตัว สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วหนึ่งงวดที่ผ่านมา ปักหลักหน่วยบนนะครับ สี่ตัวก็จะได้เลขเก้าเลขหนึ่งเลขหกแล้วก็เลขเจ็ด สรุปหน่วยบนกันนะครับสามตัวเก้าสองหก สูตรเก่าเข้ามาแล้วหนึ่งงวด แล้วก็สี่ตัวนะครับเก้าหนึ่งหกเจ็ด สูตรเก่าเหมือนกันนะครับเข้ามาแล้วหนึ่งงวด เท่ากันนะครับทั้งสองสูตร มีเลขหกนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับแล้วก็เลขเก้านะครับมีหกกับเก้า สิบล่าง สามตัว สูตรเก่านะครับเข้ามาแล้วหนึ่งงวดที่ผ่านมา สูตรนี้นะครับ มาดูสถิติกันครับ หมวดล่าสุดนะครับสูตรมาเก้าหนึ่งห้าเข้าเลขห้า หลักสิบล่าง ปักหลักสิบล่างนะครับงวดนี้สามตัวจะได้เลขห้าเลขเจ็ดเลขหนึ่ง ต่อไปเป็นสิบล่างสี่ตัวนะครับ สูตรใหม่ สูตรนี้เข้ามาแล้วหกงวดจากสถิติย้อนหลัง หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกหน่วยล่าง บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสองบวกสี่ ปักหลักสิบล่างนะครับสี่ตัว ได้เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสามแล้วก็เลขเจ็ด สรุปนะครับปักหลักสิบล่างสามตัวห้าเจ็ดหนึ่ง สูตรเก่านะครับมาแล้วหนึ่งงวด สี่ตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด เป็นสูตรใหม่นะครับ ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับ ตัวแรกนะครับเลขหนึ่ง ตัวต่อมาเลขเจ็ดนะครับมีเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะเหมือนกันทั้งสองสูตร ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับอีกหนึ่งแนวทางนะครับของหวยลาวสูตรปักหลักนะครับ ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามกันไว้ได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ เน้นหวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนาทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มีสองคลิปนะครับสำหรับหวยลาว ในแต่ละงวดนะครับแล้วก็หวยฮานอยนะครับมีสามฮานอย พิเศษปกติ แล้วก็ วี ไอ พี นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ